สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับความสามารถร่างปีศาจของผู้เฒ่าที่ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความสามารถที่มันโกงเหมือนกับความสามารถเทพโนทินิกะที่มันเป็นความสามารถและก็พลังที่ถูกเรียกว่าผลปีศาจในตำนานนั่นเองนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าพลังผลปีศาจนิกะมันคือความสามารถสายโซออนที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถและก็พลังที่ทำให้เขานั้นใช้ได้ทั้งสายโซออนและสายพารามิเซียซึ่งนั่นก็เพราะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นสามารถกลายร่างเป็นนิกะซึ่งมันคือความสามารถของสายโซออนในการแปลงร่างนะฮะ และนอกจากนี้ลูฟี่เนี่ยยังมีร่างกายที่เป็นยางและก็สามารถเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นยางซึ่งมันคือพลังและความสามารถของสายพารามิเซียและนั่นก็เลยทำให้เราได้เห็นนะว่าในปัจจุบันเนี่ยการที่ลูฟี่นั้นมีความสามารถโทนิกะมันทำให้เขานั้นสามารถใช้พลังผลปีศาจได้สองสายนะฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับผู้เฒ่าการที่พวกเขานั้นมีความสามารถในร่างปีศาจซึ่งมันอาจจะเป็นความสามารถที่เป็นขั้วตรงข้ามของลูฟี่เนี่ยนั่นมันจะทำให้เหล่าฮาผู้เฒ่าพวกเขานั้นมีความสามารถของพลังผลปีศาจหลายสายเหมือนกับลูฟี่ที่เป็นเทพโดทินิกาหรือเปล่านะฮะเพราะว่าดูจากเรื่องราวความสามารถในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าซัตเทิลเขานั้นมีความสามารถในการกลายร่างเป็นแมงมุมและในร่างปีศาจเต็มตัวซัตเทิลเนี่ยเขานั้นสามารถกลายร่างเป็นปีศาจวัวที่มีขาเป็นแมงมุมได้ใช่ไหมฮะซึ่งนี่ก็เลยทำให้มีโอกาสสูงมากที่เหล่าฮาผู้เฒ่าแต่ละคนเนี่ยการที่พวกเขานั้นสามารถกลายร่างปีศาจได้เหมือนกันนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่บอกนะฮะผู้เฒ่าพวกเขาแต่ละคนนั้นก็น่าจะมีความสามารถของพลังผลปีศาจสายโซออนและพวกนี้นะฮะ แต่ว่าความสามารถของฮาผู้เฒ่าเนี่ยมันดูเหมือนจะมีมากกว่าการกลายร่างและพวกนี้เพราะว่าดูอย่างแซเทิร์นเนี่ยล่าสุดเขานั้นก็ใช้พิษในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการพ่นพิษในการโจมตีหรือแม้กระทั่งการใช้ขาของเขาในเคลือบพิษแล้วก็ใช้มาในการโจมตีศัตรูเนี่ยนั่นมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นของแซเทิร์นการที่เขานั้นมีความสามารถของพิษมันจะมาจากความสามารถเพราะขาของเขานั้นเป็นแมงมุมหรือว่ามันจะมาจากความสามารถที่แซเทิร์นเนี่ยเขานั้นมีพลังและความสามารถหลายอย่างหรือเปล่า และที่เราเห็นชัดที่สุดเนี่ยนั่นก็คือความสามารถวงเวทที่แซเทิร์นได้ใช้ในการวาร์ปภาพผู้เฒ่าที่เหลือนั้นมานะฮะและนั่นก็จะเป็นความสามารถและก็พลังที่สายโซออนธรรมดานั้นก็ไม่น่าจะมีอยู่แล้วส่วนทางด้านนาสุจูโร่เนี่ยเขานั้นเป็นม้ากระดูกแต่ว่าเขาก็จะมีความสามารถเยือกแข็งในการต่อสู้ใช่ไหมฮะซึ่งนี่มันก็จะเหมือนความสามารถของบุ๊กและล่าสุดวาคิลี่เนี่ยที่เขานั้นได้กลายร่างเป็นร่างหมูป่าเรื่องราวของวาคิลี่ในตอนล่าสุดนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่มันชัดเจนมากนะฮะเพราะว่าจู่ๆวาคิลี่เนี่ยเขานั้นก็ได้เปลี่ยนเขี้ยวของเขานั้นกลายเป็นดาบซะงั้นซึ่งความสามารถในการเปลี่ยนร่างกายให้เป็นอาวุธเนี่ยในเรื่องวันพีชเนี่ยก็จะมีความสามารถผลปีศาจแบบนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะวาคิลี่เนี่ยนอกจากที่เขานั้นจะมีความสามารถในการกลายร่างเป็นปีศาจหมูป่าเขานั้นยังมีความสามารถนะฮะในการเปลี่ยนเขี้ยวให้กลายเป็นดาบได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยน่าคิดขึ้นมานะว่าเหล่าฮาผู้เฒ่าเนี่ยการที่พวกเขานั้นมีความสามารถหลายอย่างนอกจากการแปลงร่างนะฮะมันจะหมายความว่าเหล่าฮาผู้เฒ่าพวกเขานั้นจะมีความสามารถที่เหมือนกันนิกะที่ถึงแม้จะมีความสามารถของพลังผลปีศาจผลเดียวแต่ว่าพลังนั้นก็สามารถใช้พลังผลปีศาจได้หลายอย่างเหมือนกับลูฟี่ที่มีความสามารถโทนิกะแต่เพียงแค่ว่ามันเนี่ยเป็นความสามารถขั้วตรงข้ามนั่นคือพลังปีศาจนั่นเองนะฮะ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นนั่นก็จะหมายความว่าในตอนนี้เหล่าผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นก็น่าจะมีความสามารถและก็พลังหลายอย่างที่มันซ่อนเอาไว้เพราะว่าในตอนนี้การมาของเหล่าผู้เฒ่าเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแค่การปรากฏตัวช่วงแรกเท่านั้นซึ่งมันไม่น่าจะเป็นการโชว์พลังทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ห้าผู้เฒ่านั้นจะกักพลังที่แท้จริงเอาไว้นั้นก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะ และแถมจากเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยเหล่าห้าผู้เฒ่าส่วนใหญ่พวกเขานั้นก็จะโชว์ความสามารถในการเป็นอมตะไม่แก่ไม่ตายและก็สามารถฟื้นฟูร่างกายได้ก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องราวนะฮะที่มันน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นมีความสามารถที่ซ่อนเอาไว้ซึ่งมันคือความสามารถของพลังผลปีศาจในตำนานนั่นก็หมายความว่าความสามารถที่แท้จริงของห้าผู้เฒ่ามันก็ต้องมีมากกว่านี้แล้วก็แข็งแกร่งกว่านี้ใช่ไหมฮะ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มันน่ากลัวเพราะถ้าเกิดห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นมีความแข็งแกร่งและความสามารถขนาดนั้นเนี่ยและบวกกับความสามารถในการเป็นอมตะและก็มีความสามารถในการฟื้นฟูได้ตลอดนั่นมันจะเป็นเรื่องราวที่ว่าห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นจะมีความแข็งแกร่งและความสามารถที่แท้จริงขนาดไหนเพราะว่าดูจากเนื้อหาและก็เนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยมันดูเหมือนว่าเหล่าห้าผู้เฒ่านะฮะพวกเขานั้นจะดูอ่อนแอและก็ดูเป็นกระสอบทรายกันไปหน่อยหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่ซัตเทิลได้ปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็โดนซัดกระเด็นแขนขาดขาขาดแล้วก็ทำได้เพียงฟื้นฟูร่างกายกลับมาก็เท่านั้นซึ่งมันเหมือนกับว่าห้าผู้เฒ่าซัตเทิลเนี่ยเขานั้นโผล่มาเพื่อเป็นกระสอบทรายให้ลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นกระทืบเล่นก็เท่านั้นนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้เนี่ยการมาของเหล่าห้าผู้เฒ่าในร่างหนอนทรายนั้นก็ยังโดนฟันทิ้งส่วนในร่างนกหน้าคนเนี่ยก็บินสายบาเรียจนเกิดการระเบิดซึ่งก็เข้าใจได้นะว่าคนที่เป็นอมตะเนี่ยไม่ต้องกลัวการโจมตีหรือว่าการบาดเจ็บอะไรทั้งนั้นแต่ว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันกลับดูเหมือนว่าเหล่าห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นจะดูอ่อนแอและก็สิ้นคิดกันไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าการเปิดตัวของห้าผู้เฒ่าเนี่ยการที่จู่ๆพวกเขานั้นเปิดเผยร่างจริงออกมาในตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับความสามารถและก็พลังของพวกเขานะฮะเพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นแค่ความสามารถพื้นฐานและก็การโชว์ความสามารถว่าเหล่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นเป็นอมตะและก็ไม่แก่ไม่ตายเท่านั้น แต่ว่าความจริงแล้วผู้เฒ่าพวกเขาแต่ละคนอาจจะมีความสามารถที่มันมากมายและก็หลากหลายกว่านี้นะฮะซึ่งมันน่ากลัวนะว่าพลังเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับพลังนิกาของลูฟี่ที่ใช้พลังผลปีศาจได้หลายสายและก็ผู้เฒ่าเนี่ยก็อาจจะซ่อนพลังที่แข็งแกร่งไว้เพื่อใช้ในการต่อสู้และก็เปิดเผยออกมาในศึกสุดท้ายนะฮะที่เป็นการต่อสู้ของรัฐบาลโลกในวันที่มีคนเจอวันพีชเหมือนกับที่หนวดขาวนั้นพูดเอาไว้นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูกันต่อไปนะครับผู้เฒ่าเนี่ยการที่พวกเขานั้นมีความสามารถหลายอย่างขนาดนี้มันจะหมายความว่าความสามารถพลังผลปีศาจพวกเขาเนี่ยมันจะเทียบเท่าความสามารถพลังผลปีศาจในตำนานของลูฟี่หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้คงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ